กูต้องถ่ายมันทุกเล่มเลยหรือวะเนี่ย เดี๋ยวกูเสิร์ชกลางก่อน อ๋อประทับแล้วเดี๋ยว มี option ใหม่ด้วย มาทำสัญญากันนะ แบบเดิมดีกว่าดูยาก จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมไปซื้อเจ้านี่มา นี่ง่ายดูชัดๆใช่ปะ นี่เป็นเอ่อ Touhou ฉบับ comic อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะตรงกับไอ้เนื้อหาจะคนละอย่างกันหรือเปล่าแต่ วันนี้ผมจะมาเปิดผนึกกันเลยเรื่องจากว่า นี้เป็นลักษณะของแพ็กเกจของค่าย ลัคกี้ก็ไม่รู้ว่าจะแกะยากเหมือนอาทิตย์แล้วหรือเปล่า เราต้องแกะ เราควรจะฉีกมันตรงไหนดี เราไม่ควรจะรุนแรงกับ Touhou comic อย่างที่เราเข้าใจกันใช่เราไม่ควรจะรุนแรงกับมันฉันเจอที่ควรจะฉีกแล้ว ไม่ออก ต้องใช้ option พิเศษนะ ยาว โดยกรรไกรเล่มนี้ฉันจะตัดมันออกมาแต่ฉันจะไม่ตัดโดนเนื้อกระดาษแต่นิดเดียวฉันจะตัดเฉพาะไอ้พลาสติกที่มันห้ามฉันระหว่าง ประตูสู่เกสโซเคียวตรงนี้ฉันจะแกะมันออกมาใช่ฉันจะแกะมันออกมา แกะไม่ออกอีกแล้วเฮ้ย ทำไมค่ายลัคกี้นี่ช่างแพ็กเกจการ์ตูนได้ดีมากกลัวคนแกะอ่านในระหว่างอยู่หน้าร้านหรือไง ออกมาดิออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้เดมุนายออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ก็หยิบก็รู้ออกมาโอเคทีนี้สิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวก็ได้ถูกแกะออกมาแล้ว ใช่มันถูกแกะออกมาแล้ว ส่วนถุงนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ นี่นะครับโอเคเท่าที่ดูจากเนื้องานแล้วตอนนี้แกะพลาสติกออกมาแล้วแต่เรียกได้ว่าหมึกนี้ใช้ได้เลยเนี่ย ราคาผมจำไม่ได้ว่าซื้อมันเท่าไหร่แต่คงจะถูกกว่าเล่มที่แล้วเพราะว่ามันไม่มีทีดีให้ <laughs> ในนี้นะฮะส่วนตัวเนื้องานนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนี่ ก็เท่าที่เห็น หมึกถือว่าโอเคเลยนะฮะเนี่ยก็ไม่เลอะเหมือนบางค่ายที่ค่อนข้างกินหมึกแล้วเลอะเทอะเสียจนแบบว่า เออกูไม่กล้าจะเปิดอ่านสักเท่าไหร่นะแต่อันนี้ก็คือหมึกก็ไม่เลอะเทอะนะฮะกินหมึกก็ อืมนิดหนึ่งก็เหมือนเหมือนกับเออหนังสือทั่วไปนั่นแหละเอาละจริงๆก็ไม่มีอะไรก็ มีแค่นี้แหละแค่จะมาเหอะว่าตอนนี้ฉันซื้อ Touhou comic อีกเล่มหนึ่งแล้ว <laughs> นี่ฉันซื้อไปอีกเล่มหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่า มันเขียนว่าเลขหนึ่งด้วยคราวนี้มันมันไม่ใช่เล่มต้นที่คราวแล้วที่เราเข้าใจกันแต่อย่างน้อยก็ character ตัวเด่นก็ยังคงเดิมครับเรมุซึ่งอีคนนี้เนี่ยผมเห็นในเอ่อทั้งเว็บปล่อยรูปเว็บอะไรก็เยอะแยะมากมายทีนี้ผมจะได้สัมผัสตัวเธออย่างลึกซึ้งขึ้นแล้วสำหรับเล่มนี้เอาละเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปนั่งอ่านสักหน่อยนะแต่ถ้าไงก็ลองไปหาซื้อกันนะฮะตามร้านการ์ตูนทั่วไปคิดว่าเล่มนี้คงจะมีหลายร้านเข้ามาขายเยอะขึ้นเพราะว่ามันไม่แถมซีดีแล้วก็ราคาโอเคกันนะ ไปหาดูกันแล้วกัน สิ่งก่อสร้างที่ท่านเห็นอยู่นี้ มันคือขาตั้งกล้องครับ ที่สามารถ เสียบไมค์ได้ เรามาดูกันฮะ ขอแถมสักนิดหนึ่ง สามารถเสียบไมค์ได้แล้วก็ใช้เป็นขาตั้งกล้องได้ แล้วสามารถยกระดับมันได้ด้วยสามารถยกระดับไมค์ขึ้นได้ นี่เหมือนหมุนไปเลยฮะ แต่จริงๆคือการยกระดับ นี่ฮะ ตรงลงชี้ขึ้นได้นี่มันเป็นขากล้องกล้องที่สุดยอดมากส่วนนี้ก็เป็นแผ่นรองเมาส์ที่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเวลาใช้คอมฮะ มันสุดยอดจริงๆเลยนะฮะสาธิตดู เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ ไม่มีอะไรครับแค่ให้ดูจะดูก็ไปกลับไปดู Touhou คอมิกต่อดีกว่า หลังจากที่ผมนอกเรื่องมาสักระยะหนึ่งตอนนี้กลับมาเข้าเรื่องไอ้นี่ดีกว่า เอาละครับหลังจากที่พี่ได้อ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะเรียกได้ว่าโอเคเนื้อหาเรียกว่าโอเคมากเลยนะฮะ เรื่องของไก่คอม Touhou คอมิกในฉบับนี้แล้วแล้วก็เรื่องของความคุ้มค่าในเนื้อหาแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยถือว่าโอเคเหมือนกันนะฮะแต่จริงแล้วเนี่ยที่พี่มาทำอย่างนี้คือจริงๆค่ายลัคกี้เขาไม่ได้บอกให้ผมมาโปรโมทแต่อย่างใดทั้งสิ้นก็อย่าคิดว่าผมมาโปรโมทการ์ตูนนะ <laughs> คือยังไงคือถ้าผมซื้อมาแล้วมันห่วยจริงผมก็บอกว่าห่วยนะแต่เผื่อจะผมจะไม่เรียกชื่อค่ายด้วยถ้าผมถ้าผมติข้อเสียมันเยอะเกินไปแต่นี่ผมกล้าพูดชื่อค่ายมาเพราะว่าเขาทำค่อนข้างดีนะฮะอืม จะเรียกว่าลองไปซื้ออ่านดูนะครับจะเรียกว่าคุ้มคุ้มเหมือนกันคิดว่างวดนี้คงจะหาซื้อง่ายกว่าเดิมแล้วแหละ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณที่มารับชมระหว่างการเปิดผนึกของพี่ในครั้งนี้กันนะครับขอบคุณครับ